วันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับ ต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับขออนุญาตยืนยันอุดมการณ์ยืนยันทางการเมือง ของจุดยืนทางการเมืองของพรรคประชาชนว่าเรายังคงมั่นคงเหมือนเดิม ที่เราเคยให้ไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับรัฐสภามีการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ต่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเราเคยได้สื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะอดีตพรรคก้าวไกล ว่าเราไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากการ ผสมผสานของพรรคการเมืองที่มีความเชื่อทางอุดมการณ์กันต่างขั้ว จะสามารถผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ จากการประเมินการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีครับ ทั้งในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงการยกระดับประชาธิปไตย พวกเรายังคงยืนยันคำเดิม แม้วันนี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนคนแต่จากข่าวที่ปรากฏ พรรคร่วม รัฐบาลชุดเดิมมีความประสงค์จะเดินหน้าเป็นรัฐบาลต่อ โดยการเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริ ตัวแทนของพรรคเพื่อไทย ที่มีจำนวนสสมากที่สุดในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล มาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาทวีสิน ดังนั้นพรรคประชาชนขอยืนยันว่า เราจะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านโดยไม่มีส่วนร่วมในการโหวตสนับสนุนคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องจากเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลครับ ที่จะต้องร่วมกันเสนอชื่อ และคาดว่าจะได้มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแม้พรรคประชาชนจะไม่สามารถเสนอชื่อ บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคตนเองได้ แต่ผมมีความพร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้นำ ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่เราต้องการผลักดันในอีกหลายเรื่องครับที่ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่เรายังคงจะใช้กลไกในรัฐสภาอย่างเต็มที่เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ ทางพรรคประชาชนขอยืนยันเช่นกันว่าถึงแม้เราเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่เรายังมีอีกหลายภารกิจในการสร้างการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองในระบอบประชาธิปไตย มีอีกหลายวาระครับที่เราจำเป็นจะต้องผลักดันร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล ตัวอย่างสำคัญของวาระดังกล่าว ซึ่งผมเชื่อว่าได้ถูกตอกย้ำในสังคม เห็นตรงกันแล้วในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ เพื่อทบทวนขอบเขตอำนาจหน้าที่และโครงสร้างของ องค์กรอิสระ และรัฐธรรมนูญ เพื่อทบทวนเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม ให้เป็นเรื่องของความรับผิดรับชอบทางการเมือง ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่กลุ่มคนไม่กี่คนมาเป็นผู้ตัดสิน เพื่อทบทวนเงื่อนไขของการยุบพรรคให้สอดคล้องเป็นไปตามหลักสากล ซึ่งสามารถดำเนินการได้คู่ขนานกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ดังนั้นหลังจากนี้ครับ ทางพรรคประชาชนเราจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าว ผ่านกลไกของรัฐสภา และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับเราในภารกิจดังกล่าว เพื่อทวงคืนอำนาจสูงสุดที่เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ